ต่อไปท่านศศินันท์ธรรมนิตินันท์เชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันทนาย JAM Sasinan ธรรมนิธินันท์ค่ะผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครเขตสิบเอ็ดเขตสายไหมพรรคก้าวไกลค่ะวันนี้ก็จะมาขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายนะคะการแก้ไขกฎหมายอาญาฉบับนี้ด้วยนะคะ ท่านประธานคะคำว่าหมาหยอกไก่ค่ะ สมภารกินไก่วัดเอ่ยนะคะ คำเหล่านี้ค่ะเป็นคำพังเพยเป็นสุภาษิตที่สมัยหนึ่งค่ะเราก็เรียนรู้แล้วก็เข้าใจว่ามันทำได้ถูกไหมคะ แต่ถ้าเราถามคนในยุคนี้นะคะเมื่อวานฉันลองถามเพื่อนสมาชิกที่อายุน้อยกว่ายี่สิบกว่าๆเนี่ยเขาไม่รู้จักแล้วนะคะว่าหมาหยอกไก่คืออะไรสมภารกินไก่วัดคืออะไร พอเราอภิปรายอธิบายให้เขาฟังว่ามันแปลว่าอะไรเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้มันคือการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถใช้บริบทในสมัยก่อนเนี่ยมา เปรียบเทียบกับบริบทในยุคปัจจุบันได้ บางอย่างที่เคยเข้าใจว่ามันทำได้ในอดีตเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการคุกคามทางเพศอย่างหนึ่งก็ได้ ท่านประธานคะ การเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ยค่ะไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกไม่มีใครเข้าใจมากน้อยไปกว่ากันค่ะแต่สิ่งหนึ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือว่าเราต้องค่อยๆสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันเติมความเข้าใจในเรื่องนี้ให้มันเท่าๆกันค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเรื่องคุกคามทางเพศนะคะมีความเข้าใจผิดอยู่หลายประการมากๆดิฉันอยากจะแนะนำให้ดูซีรีส์เกาหลีใน Netflix เรื่องนึงค่ะชื่อว่า Witch at Court นะคะเป็นซีรีส์เกาหลีที่เขาทำขึ้นมาในยุคสมัยหนึ่งที่ที่เกาหลีใต้มีปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศกันอย่างแพร่หลาย ซีรีส์เรื่องนี้มีการออกฉายหลายตอนและทำให้เราเข้าใจมายาคติของการคุกคามทางการทางเพศเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปค่ะ วันนี้ก็จะมา ชวนเพื่อนๆสมาชิกในห้องนี้นะคะแล้วก็ทุกท่านที่รับชมทางบ้านมาเข้าใจนะคะถึงความเข้าใจผิดหลายประการเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ประการแรกค่ะความเข้าใจผิดประการแรกเรามักจะเข้าใจผิดกันค่ะว่าเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่จะถูกคุกคามทางเพศได้ค่ะ ความเป็นจริงคืออะไรคะความเป็นจริงก็คือในไม่ว่าใครก็อาจจะถูกคุกคามทางเพศได้หรือไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็สามารถเป็นผู้คุกคามทางเพศผู้อื่นได้เช่นเดียวกันค่ะ ประการที่สองค่ะ มีความเข้าใจผิดหลายครั้งว่าการคุกคามทางเพศเกิดขึ้นเฉพาะชายและหญิงเท่านั้น ท่านประธานคะปัจจุบันเราผ่านกฎหมายสมรสเท่าเทียมไปแล้วค่ะความเป็นจริงการคุกคามทางเพศเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นระหว่างบุคคลเพศเดียวกันหรือต่างเพศกันก็ตามค่ะ ประการที่สามค่ะเรามักจะเข้าใจผิดกันต่างๆนานาว่าเฉพาะบุคคลที่ถูกคุกคามโดยตรงเท่านั้นที่จะเป็นผู้ได้รับความเสียหาย แต่ความเป็นจริงในเรื่องนี้ก็คือว่าบุคคลที่พบเห็นหรือเกี่ยวข้องกับการคุกคามทางเพศอาจถือว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะสมัยฉันเป็นทนายสิทธิมนุษยชนค่ะ อาจารย์กฎหมายท่านหนึ่งเคยบอกเอาไว้ว่าเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มีการละเมิด ต่อหน้าเราไปเรื่อยๆวันหนึ่งคนที่ถูกละเมิดเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่เรารักหรือเป็นเราในวันหนึ่งก็ได้เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะถ้าเราเพิกเฉยต่อการคุกคามทางเพศไม่ว่าจะเป็นครั้งไหนก็ตาม เราก็อาจจะเป็นเหยื่อในวันหนึ่งก็ได้หรือคนที่เรารักก็อาจจะเป็นเหยื่อในวันหนึ่งก็ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องมีความรู้สึกร่วมกันค่ะ ประการที่ห้าค่ะความเข้าใจผิดที่หลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการคุกคามทางเพศเนี่ยเกิดได้แค่เฉพาะคำพูดเท่านั้น ความเป็นจริงที่อยากให้ทุกคนเข้าใจพร้อมๆกันในที่นี้นะคะการคุกคามทางเพศเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการกระทำทางกายหรือพฤติกรรมใดๆก็ตามที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยเขาเกิดความรู้สึกอึดอัดใจหรือไม่สบายใจค่ะ ประการที่หกค่ะ เรามักจะเข้าใจผิดว่า ก็แค่พูดชมนิดหน่อยไม่ได้คุกคามทางเพศซะหน่อยก็แค่หยอกเล่นเฉยๆฉันไม่ได้คุกคามเธอซะหน่อยอ่ะพี่ไม่ได้คุกคามหนูซะหน่อยพี่หยอกเล่นเฉยๆนะก็ได้ยินบ่อยๆนะคะบางครั้งก็ได้ยินในสภาที่นี่เหมือนกันนะคะ ความเป็นจริงที่เราต้องเข้าใจร่วมกันค่ะเรื่องนี้ไม่มีใครผิดใครถูกค่ะเรามาเข้าใจกันพร้อมๆกันแม้จะเป็นคำพูดเพื่อชมเชยค่ะหรือเป็นการกระทำเพื่อสร้างความสนุกสนานก็อาจจะเกิดความไม่สบายใจให้อีกฝ่ายได้เช่นเดียวกัน ประการที่เจ็ดค่ะเรามักจะเข้าใจผิดว่าการคุกคามเกิดขึ้นเพราะความต้องการทางเพศเท่านั้น แต่ความเป็นจริงที่เราต้องเข้าใจร่วมกันในที่นี้ประการที่เจ็ดคือความจริงแล้วการคุกคามทางเพศเนี่ย มักจะเกิดจากการที่ต้องการแสดงความเป็นใหญ่ แสดงความมีอำนาจเหนือหรือบางครั้งก็ต้องการที่จะกลั่นแกล้งก็มีเหมือนกันค่ะ ความเข้าใจผิดประการที่แปดค่ะ เรามักจะเข้าใจผิดกันต่างๆนานาว่าเรื่องคุกคามทางเพศเนี่ยถ้าเราทำตัวไม่สนใจ เฉยๆไปเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหยุดเองอย่าไปอะไรมากเฉยๆไปอย่าไปตอบโต้เขาใช่ไหมคะ แต่ความเป็นจริงนะคะ อยากจะให้ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้เท่าๆกัน การคุกคามทางเพศเนี่ยค่ะสามารถเกิดได้ เอ่อเกิดได้ทุกบริบทแล้วก็ความเชื่อที่ว่าถ้าเราเฉยๆแล้วเขาจะไม่ทำเนี่ยเป็นความเชื่อที่ผิดและความเชื่อเหล่านี้อาจทำให้สถานการณ์เนี่ยแย่ลงกว่าเดิมก็ได้หรือแย่ไปที่สุดนะคะอาจจะนำไปสู่ความรุนแรงทางเพศได้หรืออาจจะนำไปสู่การสูญเสียชีวิตในอนาคตได้เช่นเดียวกัน ข้อเข้าใจผิดประการที่เก้าค่ะเรามักจะเข้าใจผิดว่าการคุกคามทางเพศจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีความแตกต่างเชิงอำนาจเท่านั้น แต่ความเป็นจริงก็คือว่าเรามันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันหรือระหว่างบุคคลที่มีความสัมพันธ์ตามลำดับชั้นใดๆก็ตามเกิดขึ้นได้หมดนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะมายาคติข้อสุดท้ายความเข้าใจผิดเรื่องสุดท้ายเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศก็คือ ต้องมีการกระทำซ้ำๆถึงจะเป็นการคุกคามทางเพศค่ะก็อยากบอกทุกท่านในที่นี้ให้ทราบเท่าๆกันว่าการกระทำเพียงแค่ครั้งเดียวเนี่ยก็ถือเป็นการคุกคามทางเพศได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะไม่สามารถทำความเข้าใจร่วมกันได้การผ่านกฎหมายฉบับนี้นะคะจะช่วยทำให้สังคมเนี่ยเข้าใจเรื่องคุกคามทางเพศเท่ากันนะคะมีความรู้เท่าๆกันและเปรียบเสมือนเป็นหลักประกันให้ทุกคนในสังคมเนี่ยได้ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยก็อยากชวนทุกท่านช่วยกันผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้และช่วยเข้าใจบริบทต่างๆเกี่ยวกับมายาคติเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันขอบคุณท่านประธานค่ะ
ครับขอบคุณครับ